ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนครับมาพบพอกับช่อง YouTube อนันต์ทัวร์นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งงัวคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวสายเนื้อ สายหนังนะครับเนาะ สายพันธุ์ที่หายากนะครับแต่ว่า ราคาดีราคาบ่ตกนะครับสายนี้ครับบ่สิเป็น แองกัสแบงกัสบีฟมาสเตอร์ชาลงชาเล่ หรือมันผสมนี่เนาะครับเนาะนี่ครับ วันนี้ก็พามาฟาร์มโชคบัญชาถึงฟาร์มนี้เพิ่นก็ หาแตะงัวส่งนี่เด้อพี่น้องมาพี่น้องอยากได้งัว สายเนื้อ บ่ต้องไปใส่ครับมาหม่องนี้เลยเนาะครับเนาะ พิกัดเพิ่นก็ตั้งอยู่บ้านหนองสะเดา ตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ ช่องทางการติดต่อผมก็สิสอบถามให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับต่อจากนี้ไปครับราคาสิเป็นจังไดครับมื้อนี้ หลังจากห่างเหินกันมาดนพอสมควรนะครับเนาะ ก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์ประมาณนี้ครับเนาะ อ่ะหลังจากผม เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดมาครับนี่ ก็ เศร้าแล้วล่ะครับมาทำหน้าที่ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับเนาะ ครับไปพบไปพ้อกับฟาร์มโชคบัญชาครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของฟรีนั่นครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ภาพตัวบัญชาทั้งนอกทั้งในต่างประเทศครับ หลังจากห่างหายไปหลายอาทิตย์
ครับผม
ครับ
กะหามา
หามา
คือเก่าเนาะ
คือเก่า
เอาครับพี่น้องขันอยากได้งัวอยู่ฟาร์มโชคบัญชานะครับเนาะ บ่สิเป็นสายพันธุ์ในกระซังต่อจากนี้ไป ช่องทางการติดต่อครับติดต่อช่องทางไหนครับ
ของทางการติดต่อคัน เฟซบุ๊ก เป็นภาษาไทยเป็นคำว่าภาพตัวบัญชาครับผม
อืม
แล้วก็เบอร์โทรก็เป็นเบอร์ศูนย์หกห้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสามหกเก้าครับ
อืม
ไอ ดี ไลน์เป็นเอ่อเป็นตัวที่ อี เอ็ม จุดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับผม
นั่นคือ ไอ ดี ไลน์
การรับประกันเท่าคือเก่าบ่ครับ
คือเก่าครับ
การรับประกันเนาะ
ครับครับคือเก่า
การส่ง
ส่งทุกที่สวยอีสาน
อืมส่งพี่ทั่วอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งส่งทัวไทยคือเก่า
ครับ อืมเอา ทั่วประเทศพุ่นละเนาะส่ง
ทั่วประเทศ
บัดนี้ก็สิพาไล่เบิ่ง
ครับ
แต่ละตัวแต่ละตัวเนาะ
ครับแต่ละตัว
เอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งตัวแรกเบอร์แรกนะครับเนาะ
เบอร์แรก
ไล่กันจากทางนี้เนาะ
เบอร์แม่ครับได้จากตัวนี้ครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามได้ไปนี่เนาะ
ครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เปิดเปิดเป็นชุดครับผม
อ๋อพี่น้องครับต่อจากนี้ไปได้ครับเด้อเบอร์ที่หนึ่ง เบอร์ที่สอง เบอร์ที่สาม เบอร์ที่สี่นี่
ครับ
สิเปิดราคาเดียวกันเลย
เป็นท่าเดียวกันเลย
จะเป็นชุด
เป็นเป็นชุด
อ่าคันพี่น้องอยากเอาสองหรือเอาหนึ่งจงค่อยโทรมาเนาะ
ครับ
เอา ราคาครับ เบอร์ที่หนึ่งครับชุดสี่ตัวนี่ เขาเปิดราคาไว้หลายไปเลยครับ
เปิดไว้หาหมื่นหาพันครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
หาหมื่นหาพัน
อ่ะพี่น้องสี่ตัวนี่เปิด ห้าหมื่นห้าพัน
ครับ
เป็นงัวสายพันธุ์อย่างครับ
อ่าอ่าตัวนี้เป็นแบงกัดครับผม
ตัวนี้เป็นแบงกัดตัวที่หนึ่งเนาะ
ตัวลูกสแบง ตัวนี้เป็นแบงกัด
ตัวที่สอง
เป็นแองกัดครับผม
เป็นที่ตัวที่สองเป็นแองกัดตัวที่สามครับ
ครับ เป็นแองกัดครับผม
ตัวที่สามเป็นแองกัดเนาะ
ครับตัวตัวที่เป็นแบงกัดครับ
ตัวที่สี่ครับ เป็นแบงกัด
ครับผม
อ้าว เป็นงัวเพศเมียหมด
เพื่อนเมียหมด
เป็นงัวเพศเมียหมดถึงสี่ตัวเด้อครับเด้อ
ครับ
บ้านนี้ อายุครับอายุ
อายุเจ็ด เจ็ดถึงสิบเดือนครับ รุ่นนี้เจ็ดถึงสิบเดือน
ทั้งสี่ตัวเลย
ทั้งสี่สมและอยู่เฉลี่ยอยู่ในอยู่ในเกณฑ์นี้
เฉลี่ยอยู่เจ็ดถึงสิบเดือน
ครับผม
ความสูงนี่น่าจะซ้ำๆกัน
ครับร้อยยี่สิบบวกลบ
ประมาณความสูงอยู่ร้อยยี่สิบบวกลบ
ครับผม
อ่ะพี่น้องราคานี่สี่ตัวเบิ้งตัวแรกก่อนนะครับเนาะ หน้าตานี่พี่น้องเด้อ เบิ้งหน้าตาเบิ้งแข้งเบิ้งขาตัวนี้ขนปุยๆเนาะ
ครับขนปุยครับ
อืมคอเล็บดีด้วยครับเด้อ
ครับ
คอเล็บน้ำไต้น้ำลางถือขาซื้อตรงเหยียดดีด้วยเนาะ
ครับผม
สีออก แดงแดงจักหน่อยเนาะ
ครับ
ดำแก้มแดงนะครับตัวนี้
ครับครับ
นี่ครับ
สีพระท่านได้ผัดขนเปลี่ยนเปลี่ยนเมีย
เป็นเพศเมีย พี่น้องมักอยากได้ด้วยครับเด้อชุดสี่ตัวนี้ก็ทักมา มาเบิ่งตัวที่สองนี่ครับ ตัวที่สองนี่ ผิวออกจากเกลี้ยงๆจักหน่อยเนาะ
ครับตัวตัวนี้ขนล้วนแล้วครับ
อ๋อ
ตัวนี้พัดขนแล้ว
คนโลนแล้วท้ายคนแล้วเนาะ
ใช่ขนแล้ว
มันท้ายดีสุดตัวเนาะ
มาให้ทีละตัว
ข้อขาเล็บนี่ก็ดีสุดตัวเด้อพี่น้องนี่นี่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ครับผมบ่เก็บบ่บ่มีแผลครับ
บ่มีแผลบ่มีเปื่อยบันท้ายก็งาม
ครับ
ความสูงตามที่แจ้งไว้ไล่เลี่ยกันเนาะ
ได้เลียกันเฉลี่ยกัน
อายุก็ไล่เลี่ยกัน
ครับผม
นี่ครับนี่ตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อโค่นหางใหญ่ไฟหางงามเนาะที่นี่เนาะ
ครับ
นี่ ตัวที่สองครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สามครับ
ครับ
ตัวที่สามออกโพนๆจากหน่อยเนาะ
คุณโพนี่เป็นแองกัสนี่
เป็นแองกัด
ครับผมเนี่ยแองแองแองกัส
นี่นี่ครับพี่น้องแองกัดเด้โอ้ตัวนี้ผิวเหลี่ยมดีแท้
แต่ตัวนี้ขนล้วนแล้วครับ
อ๋อคนโลนแล้วนี่หน้าตา
ครับ
สูงจากร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้เนาะทุกตัวเนาะ
ครับบวกลบบวกลบครับ
ประมาณข้อขาเล็บเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ครับนี่ นี่เบิ่งเต็มเต็มโตงามมาเหลี่ยมงาม <laughs> ตัวนี้
เยี่ยมงาม
เอาไปตัวต่อมานี่
เป็นแบงกัดครับผม
เป็นแบงกัดออกโอ้ตัวนี้สีออกแก้มแก้มแดงเนาะ
ครับ
ถ่ายดีเนาะส้มนี่เนาะ
ครับครับคันแบงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นว่ามันจะต่างกัน
อืม ถ่ายดีถ่ายดี
เนื้อหนังจะมาเต็มกอ
นี่เด้อครับหน้าตาเด้อครับเด้อนี่
ครับ
นี่ เฮา ได้ไปนี่ แล้วแต่จะไปผสมเอาเนาะ
เดี๋ยวได้ผสมเอาครับ
มักเล่กับผสมเล่เนาะ
ครับ
แต่ว่าผสมบามันเด้อพี่น้องผมเห็นหลายแล้วให้ลูกดีดีซุ่มนี่ นี่ครับพี่น้องสายเนื้อเด้อครับเด้อนี่อยู่นี่แหละครับนี่ ฟาร์มโชคบัญชาพี่น้องอยากเบิ่งตัวจริงกันมาเนาะ สี่โตครับชุดที่หนึ่งเด้อครับเด้อเบอร์หนึ่ง สี่โตห้าหมื่น
ห้าพัน
ห้าพันบาท
ถือตัวละหมื่นสามบ่หลาย
ถึงตัวละหมื่นสาม
แม่นครับ
ก็ต่อรองได้อยู่เนาะ
ก็ต่อรองได้นิดหน่อยอยู่ครับ
อืมต่อรองได้อยู่ได้พี่น้องการส่งนี่ก็ ส่งให้กันฟรีพุ่นล่ะครับการรับประกันกับซุแนวเนาะ
ส่งฟรีครับส่งฟรี ครับตัวเนี้ย
บ่รับตาหางดอกกับหนาด่างเด้อครับ
หาได้ห้างดอกน้ำติงบ่บ่
น้ำติงมันนี่บ่รับเพราะว่า <laughs> งัวสายนี่ครับมันสิมีดังๆดิ่งๆนะครับเนี่ย
อันนี้ ครับผม
เอามาเบิ่งชุดที่สองครับบาทเนี่ย
ครับชุดที่สองนะครับจะเป็นเล่เล่บีบครับเปิด
ชุดถ้าเปิดไล่ตัวเขาจะไหนครับบาท
เปิดเป็นยกครับ
ตัว
เปิดเป็นแพ็คคู
เบอร์ที่สองแพ็คคู
ครับผม
ตัวที่หนึ่ง
นี่
ตัวที่สองนี่เนาะ
นี่ที่สองเป็นบีบ
เอานี่เบอร์ที่สองสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เบอร์ที่สองสองตัวนี่เบอร์ที่สองนี่เขาเปิดราคาหลายไปเลยครับ
เอ่อสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสองตัวนี่ครับเด้อ
ครับ สองตัวสองหมื่นแปดห้าร้อย
นี่นี่ครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยอ่ะพี่น้องมักเบิ่งแล้วเห็นแล้วอยากได้ก็ต่อมานะครับเนาะ
ครับ
เอาเบิ่งตัวที่หนึ่งนะครับชุดที่สองนี่เป็นงัวสายหยังครับ
เป็นเล่ครับเป็นเล่เลือดสูงครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเล่เลยเนาะ
เป็นเล่
เล่เลือดสูง
ครับ
เป็นเพศเมียอายุเท่าไหร่ครับนี่
อายุประมาณอ่าสิบเดือนครับเก้าถึงสิบเดือน
อายุเก้าถึงสิบเดือนความสูงดีครับ
ครับ ร้อยตัวนี้ร้อยยี่สิบสามบวกลบครับ
อืมร้อยยี่สิบสามไม่เห็นเห็นเนาะ
ครับ ครับ
บวกลบนี่พี่น้อง
ครับ
เบิ่งโค่นหางบันไทย แต่เก่านี่เห็นเล่นี่เขาเจ้ามักทับใส่กันกับมันเนาะ
ครับเล่มัน
มันให้ลูกงาม
ครับ
หรือจะเอาส้มแดงกัดส้มดำใส่ก็ได้ หน้าตานะครับเด้อ อันนี้ครับ คอเล็บนี่บ่เสียหายเลยเนาะดีเนาะ
ครับ ครับพอเรียบดีครับ
โอ้หนาหนาวนี่เพิ่นนี่นี่บ่หนาวดอกขน
คนหลาย
ขนปุยปุยพี่น้อง เอาชุดที่สองตัวที่หนึ่งครับบัดนี้ตัวที่สองครับ
เป็นบีบครับบีบมัน
อ้าวบัดนี้เป็นบีบมาสเตอร์พามันมันบ่
ครับพามันมา
อู้บันท้ายไหม เครื่องอมเลยเนาะ
เครื่องอมครับ
อายุจักเดือนครับ
อายุตัวนี้จะชนปีแล้วครับ
จะชนปีโอ้
แม่นครับ
เนื้อหนังหลายแท้ๆเด้พี่น้องเนาะ ความสูงกับสูสีกันเนาะ
สูสีกันครับ
โอ้โพนดี นี่พี่น้องคันติดมันนี่มันสิหนาเนาะ
นะได้ได้เลือกนาเลือก
เอ่อทาทาผ้ามันนะซุ่มเนี่ย
ครับ
ทาผ้ามันมันสิได้หนาได้เลิกด้วยครับนี่
ครับ
น้ำใต้น้ำลางย้อนโอนตนนี่พี่น้องขาตรงซื้อริ้วนี่ครับ เล็บอ่าดีดีครับนี่ นี่ชุดที่สองสองหมื่น
ชุดที่สอง แปดพันห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยด้วยครับสองตัวนี่
ครับ
เบอร์ที่สองเนาะ
ครับ
อืมเอา อ่ะต่อมาครับบัดนี้เบอร์ที่สามครับ
เบอร์ที่สามนี่เอ่อจะเป็น สามตัวนี้เป็นเอ่อ เฮิร์นกัดมัน
เบอร์ที่สาม
กัดมัน
เปิดร่วมกันจากตัวครับ
สามตัวครับตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อย
อ่ะพี่น้องไล่ไปไล่ตัวเลยเนาะ
ครับ
เบอร์ที่สามครับตัวละ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยด้วยครับเด้อ
ครับ
อ่า เอาเป็นตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นตัวเลย
เบอร์ที่นี่คือเบอร์ที่สามนะครับเนาะ
ครับ
ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม
ครับ
นี่ครับชุดสามตัวนี่ครับเป็นเบอร์ที่สามแล้วก็ ขายในราคาเดียวกันเลยตัวละ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอานี่พี่น้องมาเบิ่งตัวที่หนึ่งกันครับ
ครับ
เบอร์ที่สามชุดที่สามนี่ มาเบิ่งตัวแรกเนาะ
ครับ
ตัวแรกงามงามพี่น้องเลยเบิ่ง
ครับเป็นกัดมันครับผม
โอ้ เป็นกัดพามัน
พระ ครับ
โอ้
กัดไปผ้ามัน
ได้มันมาหลายดีเนาะ
ครับได้มันหลายหนังข้อในมัน
ได้มันมาหลายเลยเด้ครับเนี่ยดากกับแมนเลยเด้นี่น้ำรางแมนหมดเลยจักเดือนครับ
ครับ ครับ ตัวนี้สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนครับ นี่เกณฑ์นี่แหละ
ประมาณสิบเอ็ดเดือน
ครับนี่เกณฑ์นี่แหละ
น้ำไตน้ำรางสวยเนาะ
ครับ
นี่ครับงามงามครับ มาเบิ่งถ่ายพี่น้อง ถ่ายหนาดี เห็นได้ครับเด้อขันอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ได้ ถ่ายหนาดีดีครับนี่ พุ่นโอ้สวยเลยการยืนเนาะ
ครับยืนยืนสวยยืนสวย
หางก็งามตรงดีไฟหางอุลัวครับ
ครับผม ครับ
อ่าเบิ่ง มาเบิ่งตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเป็นบีบครับบีบมัน
ตัวที่สองเป็นบีบอายุจักเดือนครับ
อายุจะตัวนี้จะจะชนปีแล้วครับ
จะชนปีบีบพามันเนาะ
ครับ ครับบีบผ้ามัน
ตัวนี้ก็พามันเด้อพี่น้องเด้อนี่ความสูงกับประมาณร้อย
ครับ ตัวนี้สามตัวนี้ร้อยสามสิบบวกลบครับ
สามตัวนี้ร้อยสามสิบบวกลบอ้าวหันถ่ายให้เบิ่งครับโค่นหางใหญ่ๆค่อยหางหนาหนาขาดี
ครับ ครับ ครับ
คอเล็บนี่ถือว่า ซื้อตรงเหยียดดีเนาะ
ครับ
นี่ครับเด้อตัวที่สอง
นี่ตึกฝนเนี่ยครับฝนตัวก้อนที่บ้าน เขาเรียกเป็นนั่นสิปกติเขาสีเขาก็นวลเสมอดี
อ่า เห็นสีดำๆอยู่คุยหลังๆนี่
แม่ครับตึกฝน
ฝนตกเลยพี่น้อง
ฝนตกก้อนก้อนท้ายบ้าน
อืมวันนี้เบิ่งตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเป็นกัด เป็นเลมันครับเลมัน
อ่ะตัวที่สามนี่เล่มัน
ครับเลมัน
ชุดที่สามนี่ผสมเนาะ
ครับ
นี่นี่ครับสูงกะซ้ำกันแหละครับพี่น้องอายุหลายปานนี้ครับเพื่อนนี่
ครับร้อยสามสิบบวก ตัวนี้ปีหนึ่งครับ
อ๋อปีหนึ่ง
ครับ
อืมเป็นงัวเมีย
ผมงัวแม่
ครับถึงสามตัวนี่แหละครับมือนี้มีตัวงัวเมียหมดครับ
มีงัวแม่หมดครับมันนี่
เบื้องท้ายครับอืม นี่ครับซุ่มนี่พามันมาเนี่ยมันงามที่พี่น้องนี่
ครับตัวสะอาดดีครับผม
สามตัวนี่พี่น้องตัวละ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยได้ครับนี่นี่
อย่างยกก็ได้
ยก ไปทั้งสามตัวเลยนี่
ครับยกยกจังหลังไม่ก็ได้ครับผม
อ่ะกระต่อได้หลายบ่
จัง โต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 ได้อยู่
โอ้มักตัวนี้ว่างาม
มันมันติดมัน
<laughs> งามดีแท้ว่าตัวนี้ว่า
ครับ
เหลี่ยมสวยขนาดได้พี่น้อง
ครับยืนยืนสวยยืนเชิด
อ่า อ่ะบัดนี้ต่อไปเป็นชุดที่สี่ครับเบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่นี่เป็นสาว
เบอร์ที่สี่เปิดจักตัวครับ
เปิดหาตัวครับ
เปิดหาโตเอา
เป็นเป็นสาวพร้อมผสมแล้วก็ใกล้ผสม
เบอร์ที่สี่ชุดที่สี่นี่เป็นสาวไก่ผสม
แล้วพร้อมผสม
กับสาวพร้อมผสม
ครับแล้วแล้วก็รุ่นทองตัวหนึ่ง
มีรุ่นทองอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เปิดพร้อมกันหาหาโต
หาตัวเลย
นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
นี่ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่นี้เป็นเป็นเป็นกัดครับเป็นกัด
ตัวที่หนึ่งเป็นกัดเนาะ
ครับเป็นกัด
ตัวที่สองเลยครับ
เป็นแบงแบงกัดครับผม
ตัวที่สองเป็นแบงกัด
ครับ
อ่ะมาเบิ่งตัวที่สามครับบัดนี้
ครับ
กล้องผมมันนี้ไม่ได้เปิดกันสั้นนะครับเพราะมันมืดถ้าเปิดกันสั้นมันสิมืดเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวที่สามเป็นยังไงครับ
ตัวที่สามเป็นแบงกัดครับ
เป็นแบงกัด
ครับตัวนี้รุ่นทองครับ
อ่ะตัวที่สามรุ่นทองเนาะ
รุ่นทอง
เอาพี่น้องจำไว้ด้วยครับตัวตัวที่สาม
เดี๋ยวขอให้เขาอยากบอกตรงนี้ก็คือเจ้าของก็เสือกกินดังจะน้อยนั่นแหละคือตรงนี้มีมีมีแค่นั้นนะครับ เสือกกินดังจะน้อย
อ๋อตัวที่สามนี่เสือกกินดัง
แม่นครับเจ้าของเพิ่นบ่บ่ได้
แต่ว่ารุ่นทอง
รุ่นทอง
อืม
ได้เลิกได้นะ
นี่ตัวที่สี่นะครับเด้อ
ครับ
มาเบิ่งตัวที่ห้าครับ
ตัวที่ห้าเป็นแบงกัดครับ
เป็นแบงกัด
ครับ
อืมนี่แต่งามๆเลยเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามโอ้ตัวที่สี่
ตัวที่สี่
ตัวที่ห้าเลยครับนี่
ตัวที่เป็นแบงกัดด้วยกันครับ
ตัวที่ห้าเป็นแบงกัด
สาวฟอร์มผสม
อ่าสาวพร้อมผสมนะครับเด้อครับพี่น้องเบอร์ที่สี่ชุดที่สี่เปิดไล่พร้อมกันหาโต
ครับ ครับ
เขาสีเฮ็ดเป็นโตละหรือเปิดร่วม
ร่วมเลยครับเปิดร่วมเลยครับ
เอาตัวนี้เป็นราคาร่วม
งานร่วมเลย
ราคาเปิดไว้หลายไหมครับ
เอ่อแปดหมื่นห้าพันครับ
แปดหมื่นห้าพัน
ครับถือตัว
นี่คือเบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่ชุดที่สี่ได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ตามที่เขาแจ้งไว้เนาะ แปดหมื่นห้าพัน
แปดหมื่นห้าพัน
แต่สิมี มีเบอร์ที่ เบอร์ที่สามนี่รุ่นทองเนาะ
รุ่นทอง
เอามาเบิ่งเบอร์ที่หนึ่งอ่ามาเบิ่งตัวที่หนึ่งกันครับเนาะชุดที่สี่ เป็นสายพันธุ์
แองกัดครับผม
จักเดือนครับ
ตัวนี้สิบเดือนครับ
สิบเดือน
ครับ
ความสูงดีครับคนนี้
ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ
ความสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบ
ครับ
หน้าตาได้พี่น้องเด้อ
<laughs> มองหน้า
หน้าตาแข้งขาครับเอาผ้าเบิ้งครับดีโอ้
ครับ ครับ
สีงาม
ครับ
เขียนโจโก้ดี
ครับ
นี่ตัวที่หนึ่งเนาะ
ตัวที่หนึ่ง
บานี้ตัวที่สองครับบานี้ เมื่อเบิ้งตัวที่สองตัวที่สองเป็น
แบงกัด
เป็นแบงกัดโอ้สีงามเนาะแบงกัดนี่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
แบงกัดนี่สีดำเหลี่ยมเลยครับแบงกัดนี่
ครับ ครับ
นมคอขาดีหมดเด้อครับเด้อนี่นี่ครับนี่นมคอขาเล็บ
ครับ
หน้าตาอายุจักเดือนครับเพิ่นนี่
อายุนี่จะจะจะส้นปีแล้วครับ
จะชนปี
ครับ
ความสูงกับประมาณ
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกนี่คือตัวที่สองเนาะ
ครับตัวที่สอง
นี่ครับพี่น้องนะ ผมพยายามจับกล้องนิ่งกันผมไม่ได้เปิดกันสั้น <laughs> ว่ามันมืดนะพี่น้องฝนตก
ครับ
บัดนี้ตัวที่สามรุ่นทองกันปะ
รุ่นทองแบงกัด
ตัวที่สองเป็นแบงกัด
ครับ
รุ่นทองนี่พี่น้องดำพื้นแดงเนี่ยเพิ่นนี่
ครับ ครับ
ความสูงครับ
ตัวนี้ร้อยสามสิบบวกลบครับ
ความสูงมีร้อยสามสิบบวกลบ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นทับอีหยังมา
อันนี้ประวัติประชัดเจนอาที่นาที่คุ้มฝูงหรือว่าเนี่ยนะผมบ่มีประวัติ
อืม
แต่ว่ารุ่นทอง
แต่รุ่นทองเนาะโอ้ถ่ายหนาดีเด้อเพิ่นนี่เนาะ
ครับรุ่นทอง ท้องก็รุ่นทอง
ถ่ายหนาถ่ายใหญ่มีบือลึง
ครับ
น้ำล่างปันบามันแท้
ครับ น่าจะภาพบันแบงกัดสีออกทรงนี้ครับ
อืมสองซึ่งนี้เนาะ
แม่นครับแบงกัด
อืม เอาพี่น้องมีรุ่นเนาะมีรุ่นเนาะตัวนี้เนาะ
นี่รุ่น
เบอร์ที่สามตัวที่สามเนาะ
ครับ
ต่อมาตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่
อ่าตัวที่สี่นี่อายุประมาณ
เป็น ตัวนี้สิบสามสิบถึงสิบห้า
สิบสามถึงสิบห้าเดือน
ครับร้อยสาม
ความสูงกับประมาณ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามหาเนาะ
แม่นสามห้าบวกลบ
ตัวนี้ออกแดงพื้นดำพื้นแดงเนาะ
ครับผม
หน้าตาครับพี่น้องนี่ เอาชุดนี้มีแต่งามๆได้พี่น้องเด้อมีแต่งัวแม่หมดเด้อครับเด้อมือนี้
ครับ
นี่นี่ครับน้ำใต้น้ำล่างคอเล็บขา เบื้องท้ายครับบัดนี้ท้ายลำลามเลยเนาะ
ครับ
อืมนี่คือเบอร์ที่ตัวที่สี่
ตัวที่สี่
บัดนี้ตัวที่ห้าครับ
ครับตัวที่ห้านี่อันนี้ร้อยสี่สิบบวกลบ
ตัวที่ห้านี่สูงกว่าหมู่เนาะ
สองกุมูตามลำดับ
ร้อยสี่สิบบวกลบติ
ครับผม นี่เป็นแบงกัดครับผม
อืม เป็นแบงกัดเด้อครับเด้อตัวที่ห้านี่เป็นแบงกัดความสูงร้อยสี่สิบบวกลบ
ครับ ครับ
อายุกับประมาณ
ตัวนี้สิบสิบห้าสิบหกเดือนครับ
โอ้สิบห้าสิบหกเดือนตัวนี้ก็น่าจะพอผสมเนาะ
เป็นพ่อผสมนะครับชุดนี้พ่อผสม
อืมอ่าครับชุดนี้ คอขาเล็บลำตุงลำโตเนื้อหนังดีนะครับเบอร์ที่สี่ เปิดไปอยู่หาโตในราคา
แปดหมื่นห้าพันบาท
แปดหมื่นห้าพันบาทนะชุดนี้ครับนี่นี่นี่
ครับถึกตัวมาละหมื่นเจ็ด
ย้ำออกห่างๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่
ครับถึกตัวละหมื่นเจ็ดมาหลาย
อืมคันไรเราถึงตัวละหมื่นเจ็ด
แม่นครับมันก็มีตัวน้อยตัวนี้ตัวพร้อมผสมนั่น
อืม
ครับอันนี้คือชุดต่างฟาร์ม
เอา คันเอาร่วมนี่มันจะได้ถึงเนาะ
แม่นว่ามันสิได้ถือก็
อืม ครับ สวยสวย
ครับ
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งชุดต่อมานี่เป็นชุดที่ หาเนาะ
ครับ
เบอร์ที่หาได้ครับเด้อเบอร์ที่หาชุดที่หานี่
เป็นบีบมาเตอร์
ขายใช้กันจากตัวครับ
ตัวนี้เบอร์เดียวครับเปิดเบอร์เดียว
เปิดเบอร์เดียวตัวนี้เลยเนาะ
ครับเบอร์นี้เลย
เอาตัวนี้ number one เลย
ครับดับเบอร์วัน
ตัวต่อตัวเลยเนาะ
ครับ
เบอร์ที่ห้า
ครับ
บีมาเตอร์
บีบมาเตอร์
อายุหลายไหมครับ
อายุสิบสามสิบสี่เดือน
สิบสาม สิบสี่เดือน
ครับ
ความสูงครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ร้อยสามสิบห้าโอ้ตัวนี้งามครับพี่น้องบาท
ห้าม
งาม นี่ครับบีบมาเตอร์นี่ดังแดงขึ้นกับเลียดนี่ที่ครับพี่น้อง น้ำไต้น้ำลางอู้ปานมันวะคอเล็บครับเบิง
ครับ
เบิงช่วงล่างพี่น้องอุ้ยหนาดีหนาดี
ครับ
ถ่ายหน้าหนาครับสีงามเนาะ สีมันเข้ม
สีงาม ครับสีแดงเข้ม
สีแดงเข้มๆถ่ายโอ้หน้าหนาเลยพี่น้อง
ครับ
ราคาครับ
ราคาเปิดไปสองหมื่นเก้าพันครับ
เบอร์ที่ห้า
ครับ
บีมาเตอร์
บีมาเตอร์
เปิดไปสองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพัน
นี่พี่น้องกำลังนำหาบีมาเตอร์ มาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่หลังเด้อครับเด้อนี่ ต่อไปใส่บีบใส่เล่ใส่กัดใส่หยังก็ว่ากันไปเนาะ
ครับ
พอเพิ่นมาสายดีเลยครับสายบีบ หายากได้ครับส่งงามๆสิ ครับทางฟาร์มโชคบัญชาเขาหามาไปถาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
พี่น้องบ่ต้องไปหาอื่นหาไกลดอกครับนี่ มาเบิ่งอยู่หม่องนี้เลยครับสายพันธุ์มื้อนี้เนาะ ต่อมา เบอร์ที่หกเนาะ
ครับเบอร์ที่หกนั่งเอกนั่งเอก
อ่าเบอร์ที่หกนี่น่าจะ จัดประเภทที่
อ่าตัวนี้
ใหญ่
มีร้อย
พาบ่ครับตัวนี้
ค่าเป็นแบงกัด แบงกัดร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
เป็นแบงกัด
ครับฟันน้ำนม
ร้อย
สี่สิบห้าบวก
สี่สิบห้าโอ้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูตัวนี้เนาะ
สี่สิบห้าบวกแล้วก็เป็นฟันน้ำนมพร้อม
โอ้
แล้ว
อันอันซุมนี้นมหลายบ่น้ำนมหลายบ่
ก็ที่มันมีส่วนครับ
อืมอู้งามงาม
ฟันน้ำนมไม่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 ถึงมาแขวเขาพันนี่เรื่อยๆนะครับ
โอ้ฟันน้ำนม
แม่นฟันน้ำนมคือ
ประเภทฟันน้ำนมอายุประมาณเดือนเออปี
ปีกว่าๆ
ปีกว่า
ครับ ลองคิดว่ามึงฟันน้ำนมร้อยสี่สิบห้าบวกคันฟันแท้ประมาณร้อยห้าสิบขึ้น
อื
แม่นครับนี่พี่น้องลองลอง
ม สัวเขียวพนรุนหมด
แม่นต้องร้อย
สัวได้ลูกหนึ่ง
แม่น
กะน่าจะถึงร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแน่นอนครับ
ถือว่าไง
นี่ครับตอนนี้ฟันน้ำนมอยู่
ราคาเปิดร้านเลยครับ
ตัวนี้สามหมื่นเก้าพันครับ
สามหมื่นเก้าพัน
ครับสามหมื่นเก้าพัน
นี่พี่น้องโอ้
ครับ ตัวยิงหนาสูงครับ
หนาเนาะ
ครับหนาสูงครับ
หนานี่งามนี่ครับพี่น้องหนางามหนังหนาเบิงขาตรงเล็บสักพุ่นอะน้ำใต้น้ำราง
ครับ ครับ
ถ่ายสวยเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับสูงร้อยสี่สิบบวกนี่เบิ่งท้ายหนาปานบามันวะ
ครับ นี่ครับแบะ
<laughs> ยัดบามันเบิ่งเด้สองตัวเนี่ยเอาไปห้องกันได้เนาะ
ครับสองตัวแล้วคำนั้นก็เอาไปใส่กันได้
เอาเอาไปน้ำกันเลยก็ได้เนาะเพราะมันงามทั้งสองตัว
ได้กันได้กัน ครับนั่งเอกนั่งเอก
ให้ว่าจัดไปคู่กันเลย
ครับจังคุยกัน
ให้ว่าจักสีตัดสินเอาตัวใดล่ะ
ครับ
ให้แม่นประกวดนางสาวไทยนี่ พม่ากับอินเดียว่าหั่นล่ะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผู้ใดบ่ได้ เสียใจเลยล่ะนี่เนาะ มันงามเลยพี่น้อง
ครับ
สวยๆโอ้ยครับเด็ดอีหลีครับมื้อนี้ครับ หางามๆให้พี่น้อง กล้องกับสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าผมบ่ได้เปิดกันสั่น
ครับ
อาตมาเบอร์สุดท้ายครับ
ผู้สุดท้ายเป็นแม่ลูกครับ
เป็นชุดแม่ลูกลูกเพศใดครับ
เพศเมีย
เอาลูกเพศเมียลูกเพิ่นอายุจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกสี่ถึงห้าเดือนครับ
ลูกสี่ถึงห้าเดือนเป็นสายพันธุ์หยังครับ
ตัวนี้เป็นวากิวครับ
เป็นวากิว
หายากเลยตัวนี้
ดนดนพอกันทีนึงวากิวเนาะ
แม่ แม่หายากครับหายาก
บ่ใครเห็นลูกเพิ่นก็เป็นวากิวบ่
บอลผมเป็นเป็ดแองกัดครับ
อ๋อแม่แม่นี่เป็นวากิว
แม่เป็นวากิวเป็นไปพาไปพากัด
ลูกเป็นแองกัส
ครับ
เป็นงัวลูกแรกคือลูกใดครับ
งวดลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกเลยถือว่าได้สดด้วยเนาะ
ครับ ในสวนครับ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไปสามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับ
แม่เป็นวากิว
ครับใส่
ลูกเป็นแองกัส
ครับผมใส่พรีเมียมนี่
ลูกเพศเมียเด้อ
แมน
จักจักเดือนครับลูก
สี่ถึงห้านี่ครับ
สี่ถึงห้า
อยู่เกียนนี่
เป็นงวดลูกแรกเนาะ
งวดลูกแรก
บัดนี้ความสูงของแม่เด้ครับ
แม่ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
อืมแม่นี่สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับโอ้เด็ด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 พี่น้องเนาะ
ครับ
เบิ่งเบิ่ง นี่ครับเบิ่ง สวย ชุดแม่ลูกอ่ะพี่น้องครับ มื้อนี้เบิ่งมาเด้อครับเด้อ ตั้งแต่เบอร์ที่แรกจนฮอดเบอร์สุดท้ายนี่ มื้อนี้งามอีหลีครับอ่าฟาร์มโชคบัญชานี่รู้สึกว่าสิคัดมาดีอีหลีมื้อนี้
ครับคัด คัดมาดีครับ <laughs> ตั้งตั้งใจคัดให้พี่น้อง
คัดมางามพร้อมเนาะ อืม สายพันธุ์นี้นี่ผมว่าบ่ต้องไปหาในสนามเด้อครับเด้อ หายาก
<laughs> บ่มีดอกครับหาสนาม
เออมาเบิ่งเอาอยู่หม้องนี้เลยเนาะ
ครับไม่ค่อยมีดอกหาคน
เอาครับพี่น้องเบิ่งกันให้จบ จะได้พบของงามๆเนาะ
ครับ
อ่าราคาก็สวยพร้อมมื้อนี้เนาะ
ครับเราต้องมาคุยกันครับผม
อืมอ่ะโทรมัก ตัวใดก็จะคอยโทรมาคุยกันเนาะ
ครับผม
ทางของทางฟาร์มเฮาก็พ่อขายให้ได้ก็ขาย
ครับแบ่งแบ่งให้พี่น้องไปพัฒนาต่อ
แบ่งแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงเนาะสวยมื้อนี้
ครับ ครับ
ช่วงท้ายคลิปครับฝากพี่น้องครับ
ครับขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับต้องทางผ่านผ่านทางทองผีนั่น แล้วก็ฟาร์มถูกบัญชานะผมก็จะได้หาของคุณภาพมาให้พี่น้องคือเก่า ครับอาจจะอาจจะสายจังหน่อย ครับจังไดก็อ่าตามติดตามนะครับผม
ครับผม
ครับ
พอกันคลิปไม่คลิปต่อไปเนาะคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ ครับ